คำว่ารักที่เคยมองว่าแสนงดงามกลับต้องกลายเป็นความเจ็บช้ำ
รถจักรยานยนต์ยามาฮ่าแกรนด์ฟิลาโน
ค่ะ ขอบคุณครับ
ครับ เจอกันพรุ่งนี้ ไปละ
อ่ะ เดี๋ยวกันดิ
มีอะไรครับ
เฮียเจนบอกเล่าเรื่องหญิงให้ฟังเยอะเลยเหรอ
อยากรู้ไปทำไมเนี่ย
เอาก็ น้องสาวจะอยากรู้เรื่องพี่ชายมันผิดตรงไหน
ก็ไม่ผิดหรอก
แล้วไปเจอมาเหรอ
ยังอ่ะ ยังไม่ได้เจออีกเลยอ่ะ
แล้ว ถ้าเจอล่ะ
ก็ดีอะดิ
จะจีบเขาเหรอ
บ้าหรือเปล่า นี่จะจีบเขาเนี่ยก็ต้องรู้จักก็ต้องคุยต้องอะไรกันก่อนดิ ถ้าถูกใจเนี่ย ค่อยจีบ
แล้ว ชอบแบบไหนล่ะ
ก็ต้อง เก็ตเก็ตกันมั้ง
แล้ว แบบนี้ไม่เก็ตกันตรงไหนอ่ะ
แบบเนี้ย คือน้องสาวเข้าใจไหมแล้วนี่
อืม
ขึ้นไปนอนได้แล้วรีบไปนอนซะ ถ้านอนดึกตื่นสายไม่รอรับนะครับ ไปละ
โอเค บ๊ายบาย
เจอกัน
คอยดูนะ จะทำให้ชอบให้ได้เลย
ตี้ ทำไมตี้กลับช้าจังอะลูก
อืม
ตี้มีอะไรหรือเปล่า
ไม่มีเลยครับแม่ก็ เมื่อกี้ไปทานอะไรกับเพื่อนมา
แน่ใจนะ
แน่ใจสิครับ ทำไมแม่ดูเครียดๆจังอะ
ไม่มีอะไรลูก ตี้ไปอาบน้ำเถอะลูกป่ะเดี๋ยวจะได้พักผ่อน
ก็ได้ครับ อ่าแล้วก็ วันนี้เนี่ยผมเจอเขาของแม่ด้วยนะครับ
ตี้ว่าอะไรนะ
วันนี้ผมไปเจอท่านประธานกรกิจมานะครับ ผมไปเจอท่านแล้ว เฮ้ยแม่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  แม่ แม่
พอได้แล้วจุดชมคนอื่นได้แล้วฉันไม่อยากฟัง
แต่เขาดีจริงๆคุณ
ชมแต่คนอื่นไม่ชมลูกตัวเอง
ลูกน้องก็เหมือนลูกตัวละ นี่นี่จะบอกอะไรให้มาถ้ายายวิวเป็นได้แบบนี้นะ ดีเลย
คนนี้ก็แปลกคนนะ เห็นคนอื่นดีกว่าลูกของตัวเอง นี่ดีนะ ที่คุณไม่มีลูกกับมัน ไม่งั้นป่านนี้คงยกทุกอย่างให้มันไปหมดแล้ว
ไปไหนก็ไปละป่ะ ถ้าเขาเป็นลูกผม ผมคงเป็นพ่อที่โชคดี
ตี้ ตี้ลูก
ฟื้นเลยครับแม่ ผมขอโทษนะครับผมเผลอหลับไปอ่ะ
ตี้ต้องมาลำบากพ่อแม่แท้ๆเลย
ไม่เลยครับแม่ไม่ลำบากเลย ผมมาตกใจมากกว่า ที่แม่มาล้มตึงใส่ผมซะงั้นน่ะ กินข้าวหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมช่วยนะครับ
แม่กินอะไรไม่ลงหรอกตี้
อืม ไม่ได้หรอกครับแม่ กินข้าวสักหน่อยนะเพราะว่ามียาหลังอาหารด้วย นะครับ นิดนึง กินนิดนึงก็ยังดีครับอืม อ่า นี่นะครับโอเค แม่ทำใจให้สบายเถอะนะ ผมยังไม่อยากถามอะไรแม่หรอกตอนนี้ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ เดี๋ยวรอให้แม่พักผ่อนก่อน รอให้หายดีก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยกลับมาคุยกันเนาะ กินน้ำอุ่นๆก่อนด้วย โอ้ย อ่า กินหมดแล้วครับ เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนเป็นน้ำอุ่นก่อนเนาะ
เขาเป็นลูกของฉันคนเดียว ขอร้องเถอะนะคะ ตี้เป็นสิ่งสุดท้ายที่ฉันมี
สวัสดีครับคุณวิริยา
เรียกซะห่างเหินจังเลยนะคะ
มีอะไรให้ผมรับใช้ครับ
เราเพิ่งทัวร์บริษัทกันแค่ครึ่งเดียวเอง พรุ่งนี้คุณต้องพาฉันทัวร์ให้ครบนะคะ
แต่ วันพรุ่งนี้เป็นวันหยุดนี่ครับ
วันหยุดแล้วไงคะ
คือผมกลัวว่าถ้าเกิดคุณวิริยามีข้อสงสัยอะไรแล้วผม ผมไม่รู้จะมีพนักงานคนอื่นคอยตอบคำถามให้ได้หรือเปล่านะครับ
คุณก็ตอบแทนพวกเขาสิคะ คุณรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับ Royal Airlines อยู่แล้ว
แต่ว่า
จะปฏิเสธเหรอคะ
ผมไม่โง่ทำอะไรแบบนั้นหรอกครับ เอาเป็นว่าพรุ่งนี้ก็เจอกันแล้วกันนะครับ
เดี๋ยวก่อนสิคะ เราคุยกันต่อได้ไหมคะ เรื่องงานนะคะ หวังว่าพรุ่งนี้คุณจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ฉันนะคะ
ให้ Royal Airlines เซอร์ไพรส์คุณดีกว่านะครับ
ระวังตัวจังเลยนะคะ
เรียกว่าผม รักษามารยาทดีกว่าครับ คุณวิริยาเป็นผู้บริหารระดับสูง แต่ผมเป็นแค่พนักงานคนหนึ่งเท่านั้นเอง
ฉันไม่ได้เห็นคุณเป็นแค่พนักงานคนหนึ่ง คุณเป็นได้มากกว่านั้น
หมายความว่าไงนะครับ
คุณเป็นคนมีความสามารถ มีวิสัยทัศน์ ฉันจะพาคุณไปให้ได้ไกลกว่านี้ Royal Airlines ให้คุณได้มากกว่านี้ คอยดูแล้วกันนะคะ
ครับ แล้วผมจะคอยดู ไว้ผมเสร็จธุระเมื่อไหร่ผมจะรีบกลับมาครับ ถ้าคุณจะกรุณารอผม
แต่ฉันไม่รอ
รถจักรยานยนต์ยามาฮ่าแกรนด์ฟิลาโน
จะนานเพียงไหน แค้นจะตามเธอไปเหมือนเงา ดูเธอจับ